สวัสดีจ้า วันนี้ลองเข้าป่าไปเบิ่งเห็ดนะจ้ะฝนตกมาสองสามมื้อแล้ว ก็หาโชคดีเนาะจ้ะเนาะ อากาศดีจ้ะ ถ้าบ่ได้เห็ดก็ถือว่า ชมวิวข้างทางไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ต้องมาลุ้นกัน มากลับฮอดบ้านแล้วจ้ะบ่ได้เห็ดดอก ก็เลย เขาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะจ้ะเนาะไปซื้อปลามาอันนี้ถุงละกิโลนะจ้ะ เป็นปลาคล้ายๆปลาซาดินนั่นแหละจ้ะ ที่ว่าใครชอบกินกินได้ทั้งกระดูก นี่จ้ะ ซื้อมาสองกิโลจ้ะ แล้วก็ แล้วก็ซื้อปลา ปลาอันนี้ว่าน้ำสามตัวโลหนึ่งเอิญ ปลาเออคอยจำซื้อไม่ได้จ้ะ มันอยู่ในปากนี่แหละ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปลาสวายด้วยจ้ะ ก็ซื้อมาโลหนึ่ง มันดีกะ อ่ะอันนี้ไปใส่ ช่องฟรีซเอาไว้สองกิโลนะสามกิโล ส่วนตัวนี้ได้จ้ะ จะเอาแกงฉูดฉี่ ฉี่เอ่อกะทิก็แกง แกงเอ่อพริกแกงกะทินี่นะจ้ะโลหนึ่งเลย บัดนี้ก็เลยซื้อ หัวอันนี้มาได้จ้ะ สามอันนี้ก็แปดร้อยกรัมเนาะ สามหัวนี่โกรดเบล แต่ภาษาปากีสเขาเอิ่นนี่อย่างบิทรูทติ แต่อีหยังก็สร้างหัวปอดมันตัวเนาะ <laughs> ค่อยก็เอิ่น หัวเผือกหัวมันหัวเลือดนี่แหละจ้ะนี่เอาไว้ไม่สลัดเลยจ้ะทำสลัดอร่อย นี่จ้ะ มา ส่วนของที่ข่อยสิเฮ็ด ปลาเนาะ <laughs> พริกแกงกระโถกะทิของข่อยนี่แหละจ้ะ ข่อยก็ไป ล่าว เอ่อ อันนี้ใบบักใบมะกรูดนะกำลังอ่อนๆนะจ้ะเด้อ ข่อยก็เก็บ มา หน่อยหนึ่งเนาะเอามาใส่ นี่จ้ะ ของแม่ๆมันจะหอมหอมเลยจ้ะเด้อ ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นเอ่อ โหระพาฝรั่งอีตัวฝรั่งนะจ้ะแต่ก็ของในสวน คันว่าส่วนตัวนี้ได้จ้ะอันนี้เป็นโหระพาไทยได้จ้ะเด้อ กันในสวนนี่แหละ แตกต่างกันเนาะ ข่อยมีหยังข่อยก็สิใส่ใส่มันไป สิ่งแรก สิละลาย ปลาก่อนนะจ้ะเด้อ สิทอดให้มันกรอบก่อนเนาะ ถึงสิ ผัด คือว่าแกงพะแนง คือว่า สุดแล้วแต่สิเอิ้นดอกเนาะจ้ะเนาะ ผัดพริก แกงไข่พะแนงอะไรจ้ะนี่ สุดแล้วแต่สิเอิ้นนะโลนึง ข่อยก็เอิ้นตามที่ข่อยอยากเอิ้นนั่นแหละ ผัดพริกแกงคือผัดพริกแกงพะแนงคือ คือ ปลาผัดพริกก็ว่ากันไปนั่นแหละจ้ะนะสิ่งแรกอะ จัดการ ไปละลายน้ำแข็งก่อนได้จ้ะเด้อ ปลานี่ต้องทอดก่อนนะจ๊ะ ถึงจะไม่คาว ชนิดเดียวก็เขาที่เอาไปเฮ็ดอันปลากระป๋องรสทรงรสซานั่นแหละจ้ะ จ้ะ โอเคนะจ้ะ ส่วนปลานี่ก็ละลายน้ำแข็งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะจ้ะข่อยก็มาปรุงรสแล้วเด้อไม่มีอะไรมาก ก็มีขมิ้นเกลือพริกไทย นี่จ้ะ ไม่ได้ใส่น้ำปลาเด้อ ขมิ้นเกลือพริกไทย ขมิ้นเนี่ยดับคาวมา เราก็จะ ใส่แป้งไปจักหน่อยนะจ๊ะเด้อยามทอดมันสิได้กรอบจักหน่อย แต่บ่ละลายน้ำหมดแล้วจ้ะเด้อ เราก็ คนเล่เข้าไปเด้อจ้ะเด้อ ก็จะทอดคลุกคลิกคลุกคลิกแบบนี้แหละจ้ะนี่ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนี่ เขาก็สามารถเอาไปทอดได้แล้ว ปลาพวกนี้นะก้างเขาสินิ่ม กินแล้วไม่ต้องยันแล้วว่าก้างสิติดคอ ยันมันจะกินกับข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดคอ คนตายหย่อนข้าวเหนียวเยอะเลยข้าวเหนียวติดคอ กินสกมกหลาย โอเคประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยจ้ะ ส่วนใบมะกรูดนี่เด้อจ้ะข่อยก็เก็บมาในสวนข่อยนี่ละอ่อนๆสิว่า ผัดฉู่ฉี่ก็ได้สิว่าแกงก็ได้โอ้ยแล้วแต่สิเอิ้นเนาะ เธอข่อยก็เอิ้นบ่ถือดอกข่อยก็เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่ เป็นหลายอย่างอยู่แต่ข่อยสิเอิ้นสวนบ่ค่อยถือเท่านั้นละ อ่ะ หาเห็ดก็บ่ได้เห็ด เขาซุปเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้นจ้ะเนาะซื้อของ มาทำมาหากินตอนนี้ก็เราก็จะ น้ำมันก็หอดแล้วเราก็จะจัดการทอดจ้ะ เริ่มทอดแล้วนะจ้ะเด้อ โอ้ยเขาจะ รอน้ำมันในกระทะนี่แหละ ทอดสองครั้งเนี่ย เพราะว่าปลามันโลนึงเนาะ มันบ่ได้หน่อยเลย ปลานี่ กินปลอดภัย ก็มีก้าง ไปสร้างปัญหาให้ข้อให้เหงือก จริงข่อยว่าข่อยสิลองเอามาเฮ็ดปลาแดกด้วยนี่ ทอดสองครั้งจ้ะ ทอดให้กรอบๆเลยนะจ้ะเด้อ ใช้ได้แล้วจ้ะ กรอบเต็มที่แล้วเราก็จะตักขึ้น เดี๋ยวก็สิทอดจนว่ามันหมดเลยจ้ะ ทอดจนหมด แยกออกจ้ะ เพื่อไม่ให้มันติดกัน มันจะเป็นตัวใครตัวมัน แล้วปลาจะสวย โอเค ก็สวยงามกรอบได้ที่เลยจ้ะ ตักขึ้นเลย เราจะมาปรุงเครื่องด้วยจ้ะเด้อ สเด็ดน้ำมันก่อนนะ ก่อนสิผัดชูชีปลาได้จ้ะเด้อ จะมาผัดกะหล่ำน้ำมันหอย แบบง่ายๆของเรา กินแก้เผ็ดจ้ะ ถ้าเขาเฮ็ดชูชีเนาะ เอ่อปลาที่เขาทอดเอาไว้เนาะทุกอย่างเนาะเขาใส่พริกแกง ที่เขา เอ่อปั้นเองเลยจะนอกมันสิเผ็ด ต้องหา ของแก้เผ็ดก่อนจ้ะ ก็จะเป็นกะหล่ำผัดน้ำมันหอย เพิ่มแป๊บเดียว กระเทียมไหม กะหล่ำลงจ้ะ นะ ไว้ใจบ่ได้ตัวนี้ เป็นกะหล่ำผัดน้ำปลากระเทียมเด้อแก้เผ็ด เดี๋ยวถึงจะทำอาหารหลัก ตอนนี้ก็ กะหล่ำบานมั่งนี่เนาะมันแข็งเนาะเพื่อมันสิเปื่อยนี่ยาก แขวดีๆประมาณนี้ก็ใช้ได้ละ กะหล่ำประมาณนี้ก็ ผัดละขึ้นได้เลยจ้ะ ตอนนี้เคี่ยวกะทิแล้วจ้ะบัดนี้ ฮะ เราจะใช้พริกแกงแดง เป็นชูชีนี่แหละ <laughs> ชูชีหรือแกงชูชีหรือ แกงยังก็ว่ากันไปเถอะแล้วแต่ สิเอิด อันนี้สิเป็นพริก ที่บดเอง ทำเองเพิ่มความเผ็ดเข้าไป ของบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะจัดเนาะ นะ ส่วนตัวนี้เนาะ แค่ให้สีสันเท่านั้นแหละ ความเผ็ดไม่มีหรอก ใส่เข้าไปเยอะๆ ให้มันแตกมันก่อนจักหน่อยได้จ้ะเด้อ ถึงจะมาปรุงรสชาติแล้วก็สิเอาปลาใส่ ค่อยปวดหัว การเฮ็ดอาหารไทย ลางเทื่อข่อยก็ เอิ้นซื้อบ่ค่อยถือดอกจ้ะ ถึงจะได้กระซักก็น้อยอันที่เฮ็ดออกมาแล้ว อร่อย ซับเวอร์ก็เป็นใช้ได้แหละ สิปรุงเครื่องเลยจ้ะเด้อ อันนี้เป็นน้ำตาลเลยนะจ้ะ ส่วนอีเหลืองเลย แล้วก็ เออใส่มะนาว จริงๆคอยแวะไข่สิใส่ น้ำส้ม ก็เป็น น้ำมะนาวจ้ะ ผงชูรสเนาะ ใส่เข้าไป อย่างอื่นก็คือว่า อยากใส่แล้วล่ะ ใบมะกรูดใส่เข้าไปหน่อย ส่วนพริกนี่นะจ๊ะ ทุกใส่เข้าไปเขาเจ้าก็บ่กิน รสนิดหน่อยเอาไว้โรยหน้า เก็บเอาไว้ก็ เสียทิ้งจ้ะ ทำแล้วต้องทำให้หมด ของอยู่บ้านบางทีบ่ถือเด้ รวนได้ที่แล้วจ้ะ ต้องให้แตกมันมาก มั่วเข้าไปอาหารจะอร่อยเอง นะ โอ้ย คิดได้ขนมจีนเนาะบัดนี้ กะทิข่อย นะ ผักที่เก็บมามีเท่าไหร่ก็ประเคนใส่เข้าไป อย่าให้เสียของ ถ้าเป็นอยู่เมืองไทยอยู่บนสะออนเจ้าของบอกนี่ กดเข้าไปนี่ วันละพอคนละผ้า มันจะของมันจะอร่อยเองมันนั่นแหละ ถ้าอยู่เมืองไทยแล้วจะเด้อ ข่อยบอกมาเก็บเด้อ คนละผ้าหัว พอกะเพราดิ ในหัวในสวนข่อยเต็มอีกเด็ดอยู่เมืองไทย เลยอยู่นี่แหละ โอ้ยสงสารตัวเองเหลือเกิน <laughs> ไม่ต้องเดือดให้มันแห้ง มากไม่ได้จ้ะเด้อ อีกสักหน่อยนะ อันนี้แหละ คลุกน้ำยาเนาะ แค่ขนมจีนกินกับขนมจีน แซ่บเวอร์มากเลย นะ ตอนนี้เราก็จะจัดใส่จานนะ ยิ่งมั่วยิ่งอร่อยอาหาร โอเคจัดใส่จานละ มาทุกอย่างก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วฉู่ฉี่ปลาเนาะ เหลือน้ำยากินข้าวปุ้นได้จ้ะ นะ เราก็จะเอา ผักโรยขนาดกันโรยไปบนเราด้วยจ้ะเนาะมันก็จะเป็นใบมะกรูดหั่นฝอย กินใบมะกรูดด้วยนะที่รักนะ อย่าเลือกกินอย่าเลือกแดกมันจะไม่ดี โอเค ทุกอย่างก็อร่อย อร่อยคอยนี่แหละ เธอก็ต้องอร่อยด้วยนะ ใช่ไหม อันนี้ก็ผัดให้เธอแล้ว ไปหาเห็ดไม่มีเห็ดก็ต้องมาทำกับข้าว คลิปนี้ก็ไม่ประมาณนี่แหละจ้าก็เบา หยอกนัวหัวมวนท่านแหละจ้า สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้า